ฝนที่ตกหนักบริเวณเทือกเขาภูพานเนี่ยทำให้มีน้ำป่าไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนและพื้นที่ทางการเกษตรได้รับความเสียหายกันไปค่ะนี่คือสภาพของนาข้าวคุณผู้ชมนาข้าวนะคะเนี่ยพื้นที่ร้อยไร่และบ้านเรือนของชาวบ้านเป็นสิบหลังในอำเภอเขาวงและอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะน้ำป่าจากเทือกเขาภูพานเนี่ยไหลท่วมฉับพลันเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองพร้อมกับผู้นำชุมชนก็ลงพื้นที่ไปสำรวจความเสียหายแล้วก็ให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะเตือนประชาชนเลยพื้นที่ราบลุ่มรับมือกับน้ำป่าที่ไหลลงสู่อ่างเก็บน้ำลำพะยังแต่ถ้าไม่ได้มีฝนตกลงมาหนักเดี๋ยวก็น่าจะเข้าสู่ภาวะปกติในวันสองวันนี้ค่ะทางด้านของนายมณีอุทรักษ์ผู้อำนวยการสถานีอุตุนิยมวิทยากาฬสินธุ์บอกว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงเนี่ยปกคลุมประเทศไทยมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมเวียดนามตอนบนก็จะทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนยังคงมีฝนตกต่อเนื่องแบบนี้มีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ
ค่ะ